อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟ Arai Minecraft นะครับ วันนี้อยู่กับผมคนเดิมนะฮะคนดีคนเดิม notynote นั่นเองนะครับ อยู่กับ โอ เค City นะฮะ
ค่ะ
เออ
<laughs>
ที่อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันทำงานแค่สองวันนะครับ
เฮ้
อ่ะโอเค
<laughs>
<laughs> วันนี้ครับเรามาเล่นกิจกรรม trident กันนะครับ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยตั้งแต่เราอัพเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งสาม เป็นต้นมาเนี่ยผมอยากเล่นกิจกรรมนี้มาตลอดเลยนะฮะคือกิจกรรมปา trident กันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสนามกันดีกว่า นี่สนามนะครับของเรานะฮะ เราจะมีทีมสีแดงกับสีฟ้านะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผู้เล่นแต่ละคนนะครับ จะยืนตามตอุ้ยอุ้ยอุ้ยยืนยืนตามตำแหน่งของตัวเองนะครับ นี่คนแรกก็ยืนตรงนี้นะครับ คนที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแต่ละแถวนะครับ อ่าซึ่งมันมืดไปป่าวะออก
วิอ๋อผมเห็นสว่างคนเดียว <laughs> อันนี้ฮะ
เป็นถึง โอ พี นะครับ
<laughs>
ใช้ฟูไบนะฮะ
เฮ้ยผมไม่ได้ใช้
คนเรา ก็ไม่อยากจะพูดอะไรนะครับ เนี่ย แล้วเด็กทั้งเซิร์ฟมันก็เอ็กเลฟูไบ
<laughs>
เออ แล้ว โอ พี มันก็ เออ
เด็กแย่
ไม่รู้จะพูดนะฮะ เออ ออก
ครับ
ต้องทำพื้นว่ะ ลืมบอก
อืม เอาล่ะทำไมอ่ะ
เพราะไม่งั้นถ้าเกิดพลาดปลาตกไปอะครับ
อ๋อ
มันจะไปเลยครับ
ป้าตกได้ด้วยเหรอ
เอาละครับ คราวนี้เนี่ย กิจกรรมเอ่อกิจกรรมก็ง่ายๆครับ เรามี trident กันคนละอันนะฮะซึ่ง trident อันนี้จะมี orb Loyalty นะครับ ซึ่ง orb นี้เนี่ยจะทำให้เมื่อผู้เล่นปาไปแล้วนะครับ trident จะกลับมาหาเรานั่นเองนะ เราจะอยู่ในแต่เอ่อแท่งของเรานะครับผม แล้วก็ปาอีกฝ่ายหนึ่งให้ร่วงนะครับ ประมาณนั้นครับผม อ่า ง่ายๆง่ายๆใครที่เหลือคนสุดท้ายนะที่ไหนเหลือคนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นผู้รอดชีวิตนะครับ เข้ารอบต่อไปนะครับ ส่วนเดี๋ยวตารางการแข่งขันเดี๋ยวให้ออกทำการขึ้นหน้าจอตัด tie-in เข้ามาเลยเนาะวันนี้เรามีทั้งหมด สิบเอ็ด ทีมนะฮะเรามารู้จักแต่ละทีมกันดีกว่านะครับผม ทีมแรกครับ ชื่อทีมจับได้ไหมคุปนะครับผมมี First Tail มีซีซ่าสโนแมนแล้วก็มีอูมามินะครับ ทีมที่สองครับ ชื่อทีมยาวไปไม่อ่านนะครับ Edition นะครับเอเปียนนะครับ แล้วก็ซีนอนนะครับ เออตั้งให้ใหม่ด้วยเป็นไงก็กูไม่อ่านอ่ะ มันยาวนะครับ เออ ทีมที่สามครับผม ชื่อทีมอะไรวะ เดี๋ยวหาก่อน ให้ออกมันไปตัดต่อเอานะครับ
ได้อยู่
<laughs> ชื่อทีม Lit on the Track นะครับผมมีจัดแม็กนะครับ มีฟิลมีสกาเลตนะฮะ ทีมที่สี่นะครับผมชื่อทีม หาก่อนอ๋อซีเรียสนี่ใช่อาหารเช้าใส่นมหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะพอดีไม่มีความรู้เรื่องนี้นะฮะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาตอบนะครับอ่ะมีคินเนซิสนะครับมีแซดอะดรีนาลีนนะครับแล้วก็มีแอมจ้านะครับ เออ ที่ต่อไปนะครับ ชื่อทีมอะไรวะนะฮะก่อน ไม่ยืนเรียงกันออนแอร์ขอของหน่อยครับนะให้นะฮะเอาไปเลยนะครับกระจกหนึ่ง ขอของให้นะฮะมีเอ็กคาลิเบอร์ครับมีน้องปิงนะครับแล้วก็มีลินนะครับผมสามคนนะฮะ
เชด
อุ้ย ตกนะครับทีมต่อไปครับชื่อทีม <laughs> ไม่เจอเจอละไม่พร้อมแต่พร้อมมากนะครับเหมือนเป็นพวกคนสองบุคลิกนะครับตัดสินใจอะไรไม่ถูกนะฮะงงตัวเองนะฮะเออ ก็จะมี Desktop Error ครับมีด็อกเตอร์เกนะครับแล้วก็มีเธอเออเธอเธออะไรนี่แหละครับ
เธอเธอ
อืมต่อไปครับ ทีมนี้ชื่อทีม เต่าหมูแครอทนะครับเออโอเคนะครับ
อืม
มี พี พี นะครับมีฮายาโตะนะครับแล้วก็มีเหรียญละบาทนะครับ อ่าต่อมาครับ ชื่อทีม สามมุมนะครับผมมีสิบสามนะครับมีอวตารโฟกนะครับแล้วก็มี แซด ที อี นะครับผมตังนะครับ อ่าต่อมาครับ ทีม อะไรวะอ๋อนี่ผมตั้งให้เองนี่หว่า
ใช่
เดี๋ยว จำชื่อไม่ได้ แอ็กเซอร์กอนครับผมมี ไอเอลเซอร์กอนครับ มี แอล หนึ่งครับมีเซอร์เบรัสแล้วก็มีธนากรนะครับ ต่อมาครับ ทีมนี้ครับ อยู่ไหนวะ หาก่อน อ๋อมีสเปียร์ชื่อทีมสเปียร์โบเคนนะครับผมหรือว่าทีมไอหอกหักนั่นเองนะครับมีบาริเชยนะครับมีคิวเลอร์นะครับแล้วก็มีฮาเซลนะฮะ เอออุ้ยตกอีกแล้ว ต่อมาครับทีมสุดท้ายนะฮะอุ้ยทีมนี้ทีมเด็กใหม่เด็กใหม่สองคนเลยเพิ่งเข้ามาเลยปะเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็มี ไอ้แคยันบูมีแคยันบูครับมีกอฟซ่าครับแล้วก็มีมอนเอ็กดีนะครับชื่อทีมอะไรเนาะ โอ้โหโอโนชยาม <laughs> เดี๋ยวก่อน ชื่อทีม เหมือนจะออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะฮะแต่ว่า <laughs> ประมาณนั้นเลยนะครับ ของรางวัลนะครับในรอบนี้นะครับผมก็จะมีเพชรที่หนึ่งนะครับจะได้เพชรเก้าร้อยเม็ดนะครับโทเค็นเลเวลห้าทุกธาตุนะครับธาตุละหนึ่งอันนะครับผมจะได้หลังกิจนะครับซึ่งรวมถึงโทเค็นอันใหม่ที่กำลังจะเข้ามาสองอันด้วยนะ เลเวลห้าอันแรกของเซิร์ฟนะครับ อ่าแล้วก็จะได้กล่องไอเทมสล็อตสิบห้ากล่องนะครับกล่องโทเค็นอีกสามสิบกล่องนะครับแล้วก็สล็อตไอเทมห้ารูครับเลือกได้เลยว่าจะเอาอันไหนครับ ทั้งหมดสามชิ้นนะครับผมต่อมาครับที่สองอ้าวเราก็จะได้คะแนนสีนะครับคนละสามคะแนนด้วยนะครับ ให้กับสี่นะครับผม ต่อมาครับที่สองครับจะได้เพชรสามร้อยเม็ดนะครับกล่อง item slot หกกล่องนะครับกล่องโทเค็นเก้ากล่องนะครับแล้วก็ slot item สี่รูครับเลือกได้สามชิ้นนะครับเลือกชนิดอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ได้คะแนนสีไปคนละสองคะแนนนะครับรวมเป็นหกคะแนนนะครับ แล้วก็ที่สามครับผม จะได้กล่อง item slot นะครับสามกล่องนะครับกล่องโทเค็นหกกล่องนะครับ slot item สี่รูนะครับเลือกได้สามชิ้นนะครับผมแล้วก็คะแนนสีอีกคนละหนึ่งคะแนนรวมเป็นสามคะแนนนะครับผม ส่วนที่สี่ถึงที่สิบเอ็ดนะครับไม่ได้คะแนนครับไม่ได้อะไรเลยครับอ่อนแอนะครับควรจะพิจารณาตัวเองนะครับผม โอเคนะครับ
มาใหม่นี่
หลอกหลอกย้อนล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
<laughs>
<laughs> อ๋อได้ trident ฟรีกันคนละอันนะเออเอาไปเลยนะคะให้นะครับผม
นั่นน่ะ
เป็นของที่ระทึกนะครับ เอาละ <coughs> เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เอาเลยดีกว่านะครับผมทีมแรกครับที่มาเจอกันครับชื่อทีมสามมุมกับโอโนชยามะนะครับผมเหมือนอยู่วัดเลยว่ะ นะครับมาเลยครับกดมาเลยครับ
เอ่อทีมทีมบนนี่สีอะไรดีพี่โน้ต
สีอาทีมบนสีแดงครับสามมุมสีแดงครับโอโนสีฟ้าครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับไปแล้วครับแล้วก็ยืนคนละที่เลยครับเราจะมาดูกันนะใครไม่จะตกตั้งแต่ตอนยืนนะครับ เลือกเลยครับเลือกตำแหน่งกันเองเลยครับหน้าหลังกลางครับผมเลือกเลยครับ ทั้งสามคนครับหันหลังครับหันไปทางป้ายแล้วนะครับหันหลังนะครับหันหลังหมดเลยนะครับหันหลังหมดเลยนะครับ ผมจะนับนะครับ สามสองหนึ่งแล้วเริ่มนะครับเมื่อไหร่ที่ผมนับเริ่มถึงจะหันกลับมานะครับคุณจะง้างไว้หรืออะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าลั่นก่อนนะครับ หรือว่าอะไรก่อนหรือหันกลับมาก่อนนะครับ ทีมนั้นแพ้ทันทีนะครับเราจะแข่งกันแบบครั้งเดียวจบนะครับไปจนถึงรอบสุดท้ายจะแข่งสองในสามนะครับ <coughs> เตรียมตัวนะครับ สาม สองหนึ่งเริ่มครับ อ่าครับคู่แรกครับปาก่อนเอาอวตารไปแล้วเรียบร้อยเอาลงไปสองครับเหลือตั้งเหลือตั้งเหลือตั้งตั้งยังไงตั้งเอาเอาบูลงไปแล้วครับตั้งตั้งลงไปเรียบร้อยแล้วครับผมเป็นทีมสีฟ้าครับทีมสีฟ้าเรียกทีมอะไรนะโอโนชยามะใช่ไหม
เอ้ย
โอ้โหเข้ารอบครับผม คู่ที่สองนะครับมีสีทีมสีแดงนะครับ ชื่อทีมพาโบอะไรเอเอเนี่ยฮะมาเลยครับแล้วก็ทีมสีฟ้านะครับจ้าบได้ไหมคุ้มนะครับผม
อืม
โอเคครับ นะฮะยืนเข้าที่เลยนะครับ ปรับรางวัลให้นะครับ แล้วก็เกมรูให้ด้วยนะครับ ดูเอ life cycle ฟอลนะครับจะได้ไม่ต้องเป็นกลางคืนนะฮะ นะเต็มตัวนะครับหันหลังนะครับหันหลังไปที่ป้ายทุกคนมองที่ป้ายนะครับทุกคนมองที่ป้ายเลยนะฮะ ให้มองไปที่ป้ายนะครับ จะยืนตรงไหนก็ได้แต่มองไปที่ป้ายนะครับเตรียมตัวนะครับ สามสองหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ย
ผมเตือนนะเอเปียน กับซีนอนนะครับ รอคำว่าเริ่มนะครับเฟิร์สเทลด้วยนะครับ รอคำว่าเริ่มนะครับอย่ารีบนะครับ
<laughs>
รอคำว่าเริ่มก่อนนะครับเราค่อยหัน ถ้าจะให้ safe รอคำว่าเริ่มเราค่อย กดปุ่มหรืออะไรก็ตามเลยนะ อย่าลืมครับรอคำว่าเริ่มนะครับ สามสองหนึ่งเริ่มครับ เอาครับมาแล้วครับอ้าวไปแล้วหนึ่งครับยังไงครับโอ้ยังยังอ้าวเฟิร์สเทลล่วงไปก่อนครับผมอ้าวมีการกระโดดลงไปเองครับ อูมามิเหลือซีแฟตสโนแมนคนเดียวครับ ยังไงซีแฟตโอ้โหเรียบร้อยครับไปเร็วเลยครับผมสามคนนี้ยืนยิ้มก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะรีมูฟไปลิสนะฮะเอาละครับ
อื้อหือ
ทีมต่อไปครับ สีแดงนะครับผม สีแดงนะฮะคือกีม กีม <laughs> คือทีมขอของหน่อยครับนะฮะแล้วก็สีฟ้าเป็นทีมลิลิตออนแท็กครับ มาแล้วนะฮะ
อืม
เข้าที่เลยครับเข้าที่เสร็จแล้วก็ เอา trident ครับแล้วก็หันหลังไปที่ป้ายครับได้ trident แล้วหันหลังไปที่ป้ายนะครับ มองที่ป้ายไว้นะครับ คือ
เค
โอเค มองที่ป้ายไว้นะครับ เดี๋ยวตัวนะครับอย่าลืมนะฮะรอคำว่าเริ่มนะครับผม สาม สองหนึ่งเริ่มครับ เอาละฮะเอาละฮะปึ๊บอู้อู้สกาเลตครับ ยังไงสกาเลตชึบ เฮ้ยโอ้โห ล่วงไปแล้วครับหนึ่งครับอ้าวฟิลครับล่วงไปสองครับจัดแม็กครับยังไงครับยังไงยังไงยังไงเหลือจัดแม็กนะฮะ คนหนึ่งปึ๊บลิน
เฮ้ย
ลินเออลินล่วงครับลินตายครับโอ้จัดแม็กครับ
<laughs>
เออหนึ่งลุมสามครับหนึ่งลุมสามยังไงครับ
ขอโทษ
น้องปิงกับเอ็กคาลิเบอร์โอ้มีแหลกเล็กน้อยนะฮะมีแหลกเล็กน้อย ปึ๊บเออเอาทำไมลินกลับไปที่ล็อบบี้ล่ะต้องอยู่ที่นี่ก่อนสิ
อ๋อเขาตายไปฮะเมื่อกี้
เออ อ๋อโอเคครับโทษทีครับ ครับยังไงครับยังไงครับหนึ่งลุมสองครับหนึ่งลุมสองกระโดดครับโอ้เอ็กคาลิเบอร์จะตายครับ
เฮ้ย
โอ้จัดแม็กเดอะแบ็กเดอะแบ็ก
ทำได้เหรอ
เฮ้ยโอ้ยเหลือเหลือน้องปิงครับจัดแม็ก
เฮ้ย
จัดแม็กยังไง น้องปิงน้องปิงน้องปิงกับจัดแม็กครับตัวตัว
อืม
นะฮะ ชุบ เอาเว้ยเอาเว้ย เออน้องปิงแม่งเล็งครับเล็งเล็งไม่โดนครับโอ้โหโดนหลบดิจิตอล
นั่นน่ะ
สองคนนี้ฮะ สองคนนี้ใกล้มากยังไงจัดแม็กก็ปาไม่โดนเหมือนกันน้องปิงโอ้ยหลบได้ครับเฉียดฉิวนะเฉียดประมาณสองเซนครึ่งนะครับ แต่ว่าจัดแม็กโดนอีกทีเดียวก็ตายแล้วนะฮะโอ้โหหลบได้ครับ โอ้สองคนนี้เอากันไม่ลงครับ โอ้เอากันไม่ลงนะฮะ
เอ้า
เอา ลกไปหน่อยครับจัดแม็ก
วืด
ตกไปเองนะครับผมเออ โอเคครับสำหรับทีมที่ชนะนะครับ ชาร์จหอกตอนไหนก็ได้แต่หันมาครับเมื่อกี้พอดีเขาหันเร็วครับเป็นทีมขอของหน่อยครับนะฮะ รอบที่สองครับทีมแรกครับสีแดงนะครับ คือทีม ไม่พร้อมแต่พร้อมมากครับส่วนสีฟ้าเป็นโอโนชยามะครับผมเข้ามาแล้วนะฮะ ชึบชึบชึบ ฟีนอนมีเวลเหมือนกันไม่ใช่หรอถ้ามาโวยวายแย่มาก ชึบ <laughs> หยอกหยอกหยอก เอาครับสองทีมนี้นะฮะ จะเป็นยังไงนะครับ หันหลังนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานจะฮิวให้นะฮะอ้าวแล้วทีมโอโนชยามะไม่มีอยู่แล้ว
อ๋อเขากดป้ายก็เคลียร์ฮะ
อ๋อโอเคครับโอเคโอเคครับผม ได้ครับเตรียมตัวนะครับฮิวแล้วนะครับรอคำว่าเริ่มนะครับย้ำอีกครั้งรอคำว่าเริ่มถึงจะหันมานะฮะเพื่อนใน stream ช่วยกันดูนะครับใครหันก่อนนะครับด่าเลยนะครับ
<laughs>
ด่าว่าไอหันก่อน คนผีทะเลคนหันก่อนอะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> เจ็บมากเจอด่าแบบนี้นะฮะเออ
อืม
โอเคครับเตรียมตัวนะครับ สามสองหนึ่งเริ่มครับ มาแล้วครับเอ้าโอ้โหเกือบลงครับเดสก์ท็อปเอ้าไปแล้วหนึ่งครับอดตอไปแล้วครับอันนี้ฮะโอ้อันฝั่งนี้ก็ไปแล้วหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ไงยังไงยังไงปึ๊บ เอ้ยโอ้โหฝั่งนั้นล่วงไปอีกหนึ่งครับเอ้า
เอ้า
เธอเธอก็ลงไปเหมือนกันครับแล้วเดสก์ท็อปเออร์เลอร์กับม่อนยังไงเดสก์ท็อปเออร์เลอร์กับม่อนเอาไงครับจะได้ไหมโอ้ยเดสก์ท็อปเออร์เลอร์โดนไปเต็มๆยังไงครับโอ้โหจะล่วงเอาครับแต่ไม่ล่วงฮะยังไม่ล่วงฮะเดสก์ท็อปเออร์เลอร์กระโดดหลบแบบดิจิตอลนะครับ ชึบชึบ โอ้โหไม่โดนครับปาไม่โดนเดสก์ท็อปเออร์เลอร์เลือดเลือดน้อยกว่านะฮะตอนนี้ โอ้เด็กใหม่เราโหดพอควรเลยฮะ อื
อืม
มเข้าหน้านะฮะยัดหน้าไปหนึ่งทีครับ เป็นทางทีมโอโนชยามะเข้ารอบนะครับผม ต่อไปครับสีแดงนะครับ ก็คือทีม หอกหักนะฮะสเปียร์โวเคนนะครับแล้วก็ สีฟ้าเป็นซีเรียสนี่ที่กินที่ใช่อาหารเช้าใส่นมหรือเปล่านะครับผม เออ ทีมสีแดงนะครับเอ้ยทีมสีฟ้านะครับ นะ เดี๋ยวจะได้รับหอกนะครับพอหอกได้เอ้ยพอ trident ได้แล้วก็หันหลังนะครับผม เออ ชึบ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 
ก็ฮิว ชึบ
โอเคเตรียมตัวครับหันหลังนะครับหันหลังไปมองที่ป้ายนะทุกคนนะฮะ หันหลังนะครับ บีมพี่ออกให้หันหลัง บีม อ๋อหันหลังแล้วเหรอเมื่อกี้ขอโทษ
อืม <laughs>
ครับเตรียมตัวนะครับ สามสองหนึ่งเริ่มครับ เออ เอาไปหนึ่งดอกครับยังไงครับเอาลงไปเอง
<laughs>
<laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลยเอาลงไปอีกหนึ่งครับ ยังไงครับคนสุดท้ายเดอะแบกครับจะเป็นเดอะแบกหรือเปล่าฮาเซลความหวังของหมู่บ้านนะฮะหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านอะไรวะ
นั่นสิ
จำชื่อหมู่บ้านนะ เขาจะมีหมู่บ้านแฟลตโฮมโซนอยู่หมู่บ้านหนึ่งครับเออเหลือฮาเซลอยู่ครับฮาเซลยังไงฮาเซลโอ้จะปาโดนไหม โหจะตายครับฮาเซลจะตาย จะตายแล้วครับ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเชิบเชิบเกือบโดนครับล็อกหลบล็อกหลบดิจิตอลโอ้โหอันนี้มันยืนยังสบายเลยครับ
อืม <laughs>
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับเป็นทีม เอ่อซีเรียลซีเรียสนี่ใช่อาหารเช้านะครับเข้ารอบไปนะผมหรือเปล่าวะใช่ไหมใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
โอเคลบ whitelist ก่อนนะฮะชื่อ ทีมต่อไปนะครับจะมีทีมแอดเซอร์กอนครับกับพาโบดิเอโกเนี่ยครับ เจอกันครับแอดเซอร์กอนสีแดงครับผม เข้ามาเลย ออกจริงๆก็ออกก็โยน trident ทิ้งไว้ก็ได้นะเข้ามาก็จะได้ เนี่ยก็ได้ไปคนหนึ่งครับเมื่อกี้
อ่านะ
ครับ เข้ามาก็เก็บ trident นะครับแล้วก็ อันนี้ฮะ ชึบ ครับมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับตอนนี้ ทีมสามคนนะฮะ นี่ก็ถ้าเกิดเข้ารอบนี้ไปนะครับก็จะเป็นการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับ เตรียมตัวนะครับ สามสองหนึ่งเริ่มครับ ชึบโอ้โหล่วงไปหนึ่งครับซีนอน ชึบ เอเปียนตายครับ
อืม
และอีดิชั่นล่วงครับ โอ้โหทีมต่อไปครับที่จะมาเจอกันนะครับผมก็คือทีม ทีมสีแดงจะเป็นเต่าหมูแครอทนะครับแล้วก็ทีมสีฟ้าเป็นขอของหน่อยครับนะฮะ อ๋อ เอาครับเตรียมตัวนะครับ หันหลังให้กันนะฮะ สาม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนคำว่าเริ่มนะครับ สามสองหนึ่งเริ่มครับ โอเคครับเตรียมตัวครับ เอาละครับตอนนี้ เหรียญนะเหรียญจะตายครับเจอเลงครับเหรียญเจอเลงเหรียญนอนแล้วครับลิ้นล่วงไปแล้วครับ อ่าอ่าฮายาโตะกับไอ้คาลิเบอร์ ยังไงปาไอ้คาลิเบอร์เหมือนจะโดนเลงนะครับตอนนี้เก็บทีละคนนะฮะโอ้โหฮายาโตะแม่งหลบได้ว่ะ น้องปิงครับน้องปิงโอ้ยไอ้คาลิเบอร์เกือบล่วงครับ โอ้ยพีพีก็โดนไปเหมือนกัน ยังไงยังไงครับตอนนี้ ชึบโอ้โหอ่ะพีพีล่วงไปแล้วครับเหลือฮายาโตะคนเดียวครับจะเป็นเดอะแบกนะฮะหรือเดอะบักนะครับน่านั่นไงฮะเป็นเดอะบักจริงด้วยลงไปแล้วนะฮะ บักอ่อนนะฮะผม ผู้เล่นนะครับ ทีมต่อไปครับผมรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับถ้าเกิดชนะรอบนี้ก็คือการันตีนะครับรางวัลที่สองอย่างต่ำนะครับถ้าแพ้ก็ต้องไปลุ้นเอารางวัลที่สามนะครับสำหรับทีมที่แพ้อย่าเพิ่งไปไหนนะฮะทีมที่แพ้กลับล็อบบี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมาแข่งรางวัลที่สามต่อนะครับ อ่า เตรียมตัวนะครับ ทีมสีแดงครับคือทีมโอโนชยามะครับ ทีมสีฟ้าครับคือทีมซีเรียสนี่ใช่อาหารเช้าใส่นมหรือเปล่าครับผม โอเคครับ เตรียมตัวครับเตรียมตัวครับ ได้ trident แล้วก็หันหลังรอเลยครับเดี๋ยวเขาฮิวให้เองนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะ คำว่าเริ่มนะครับ เตรียมตัวนะครับ สามสองหนึ่งเริ่มครับ โอ้แอมจะอ้าวล่วงไปหนึ่งครับผมเรียบร้อยนะฮะล่วงไปสองครับเหลือมอนครับมอนเดอะแบกแล้วนะทีมนี้อ้าวล่วงไปอีกครับอ้าวเหลือตัวตัวครับเสื้อผ้าไม่เกี่ยวนะครับกับแซดอะดรีนาลีนนะครับ
อืม
อ้างแหลกนะครับ คนสายอ้างแหลกนะครับผมยังไงครับ ใครลงไปแล้วกลับล็อบบี้ไปก่อนได้เลยครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องแข่งชิงที่สามอีกทีสำหรับทีมที่แพ้นะครับ ชึบยังไงครับโอ้มอนโอ้มอนมอนมันแม่นว่ะชึบยังไงอ่ะโอ้โหไม่โดนครับไม่โดน เออโดนไปอีกทีครับโอ้แฟนดีถ้าโดนอีกทีตายนะครับมีตายนะครับแล้วเรียบร้อยครับผมเป็นทีมโอโนชยามาครับเข้าไปรอชิงที่หนึ่งครับผม ส่วนอีกทีมนะครับซีเรียลนี่เดี๋ยวต้องรอชิงที่สามนะครับชิงที่สามนะครับ ต่อไปครับทีมสีแดงนะครับแอลเซอร์กอนนะครับแล้วก็ทีมสีฟ้าเป็นขอของหน่อยครับ คิดดูดิสีชมพูหัวหน้าทีมพวกคุณรักพวกคุณมากแค่ไหนขนาดเนี่ยยังไม่ใช่เป็นสีชมพูยังเป็นสีแดงเลยว่าทางผมเป็นสีฟ้า ดูคิดดู
เออนะมันต้องเป็นสีน้ำเงินนี่นะ ไม่ได้ละไม่ได้ละ
คิดดู <laughs>
<laughs>
คิดดูครับ เอาละครับ
เออ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เออพลาดพลาด
โอ้ยสีฟ้าเข้าชิงที่หนึ่งสองคนแล้วเหรอโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีมากครับปรบมือให้นะฮะ
เอาล่ะ
ได้แล้วก็หันหลังนะครับได้แล้วก็หันตูดให้กันนะฮะ สามสองหนึ่งเริ่มครับ โอ้โอ้ยังไงครับตอนนี้ ชึบ ชิบโอ้ โอ้ยทางทีมสีฟ้าก็เหนื่อยนะฮะแต่สีแดงอ้าวลวกไปหนึ่งครับผมธนากรนะครับเธอไปรับตามไปครับเหลือ แอล หนึ่ง คนเดียวครับ แอล หนึ่ง เหลือคนเดียวนะฮะลินหลบได้อ้าวเรียบร้อยครับผม แอล หนึ่ง เข้าไปเรียบร้อยครับ อ่า อ๋อนะครับผมเป็นทีมของคอของไหนครับนะฮะเข้ารอเข้าชิงนะฮะ อืม ต่อไปครับจะชิงที่สามกันก่อนนะครับ จะชิงที่สามกันก่อนนะครับ ทีมซีเรียสนี่ใช่อาหารเช้าใส่นมนะครับอยู่สีแดงนะครับแล้วก็ทีมแอลเซอร์กอนสีฟ้าครับผม สีน้ำเงินครับ มาได้พร้อมแล้วมาได้เลยนะครับออกวางทิ้งไว้เลยก็ได้ไม่เครียดแหละ
หายไปไหนกัน
มาดิ
<laughs>
ไม่มา ทีมซีเรียสสีแดงครับ ทีมแอลเซอร์กอนสีฟ้าครับผม แอลเซอร์กอนมายัง โอเคครับ เก็บแล้วก็ไปหันมองแล้วนะฮะ ทีมที่ชนะจะได้ที่สามนะครับ เตรียมตัวนะครับ สามสองหนึ่งเริ่มครับ เอ้าลงไปเองก่อนเลยนะฮะทีมธนากรนะครับ
อืม
ชึบแล้วไงครับเซเวรัส ชึบเอ้าล่วงไปอีกหนึ่งครับฝั่งนั้นตอนนี้เหลือทีมละสองคนนะฮะแต่ว่าเจ็บน่าดูครับเซเวรัสจะตายเอานะฮะ ทีมนึงยังไงโอ้โหเกือบโดนครับ
เฮ้ย
โอ้ยเกือบล่วงอ่ะเมื่อกี้เห็นไหม
สองอัน
เออฟึบฟึบเล็งเหมือนเล็งโอ้โหไม่โดนเลยครับโอ้
เฮ้ย
แอล หนึ่งโดนเข้าไปเต็มให้จะตายเอาครับ ยังไงครับยังไง เซเวรัสกับแอมจ้า เล็งกันอยู่นะฮะ โอ้คินเนสิตก็สบายเลยนะครับตอนนี้ แอล หนึ่ง ฮะยังอยู่ข้างหลังอยู่เซเวรัสนี่หายไปครึ่งหลอดแล้วครับเลือด ชึบโอ้โหจะตายครับเซเวรัสจะตายแล้วแต่แอมจ้าก็จะตายไหมอ้าวล่วงตายไปแล้วครับเซเวรัส เหลือแอมจ้าครับ แอมจ้ายังไงครับ ปึ๊บแต่ แอล หนึ่ง นี่รู้สึกจะหลบเก่งมากเลยฮะ โอ้โห แอมจ้าเล่น ถ้าโดนอีกทีเดียวนี้แอมจ้าน่าตายแน่นอนนะครับแต่แอมจ้าเขาก็หลบเก่งเนี่ยนะฮะสายหลบเหมือนกันนะฮะ เออ ชึบเวลาเอ็กเรย์นะฮะแล้วหลบ โอ พี บ่อยนะฮะก็เลยจะอบหลบนะฮะ เออตอนนี้ แอล หนึ่ง ครับ แอล หนึ่ง โดดหลบอยู่นะฮะแต่ว่าโดนไปแล้วโอ้ย แอล หนึ่ง โดนอีกทีก็น่าเรียบร้อยครับผม เป็นทางทีมของ เอ่อซีเรียสนะครับเป็นได้ที่สามไปครับผมที่เหลือต้องออกไวลิสไปก่อนนะครับ เซเบลัส แล้วก็มีใครนะ แอล หนึ่ง นะครับ แล้วก็สุดท้ายใครเอ่ย
คนไหนนะ ธนกรนะ
แอด กรธนากรโอเคครับทีมที่สามก็ออกเกมเลยก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้นี่ให้ทีหลังนะครับออกจดชื่อทีมที่สาม
อืมได้ฮะ
ลืมเดี๋ยวผมลืมนะครับ บีมก็ได้บีมว่างๆก็นี่ตกรอบแล้วนะบีม
ใช่
เออไมค์ก็เปิดได้ไม่รู้อยากเปิดมาช่วยกันนะแย่มาก อยู่ปะวะ
<laughs>
บีมอยู่ปะ
อยู่นะ
หรอ บีมฝากฝากด้วยนะครับที่สาม อ๋อครับผมรอบชิงนะครับเราเล่นกันแบบสองในสามนะครับผมทีมแรกนะครับโอโนชยามะครับผมสีแดงครับแล้วก็ขอของหน่อยครับสีฟ้าครับผม ตกไปแล้วยังไม่ต้องทำอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะ ก็รอรอก่อนนะครับต้องแข่งสองในสามนะครับ หันหลังไว้ครับ โอเค หันหลังไว้นะครับ เอานะครับ คำว่าเริ่มนะครับ สามสองหนึ่งเริ่มครับ โอ้โหลินโดนไหมฮะโอ้โหจะตายแล้วครับก๊อฟโอ้โหจะเย็ดม่อนม่อนก็เอาไม่อยู่ครับตอนนี้
อืม
ไม่โดนนะครับ เออบูจะตายไหมฝั่งนั้นหลบเก่งมากเลยครับ ยังไงครับโอ้โหล่วงไปหนึ่งแล้วครับผมทางทีมสีแดงนะครับ ทีมนั้นยังอยู่ครบนะสีฟ้านะฮะยังอยู่ครบแล้วฮะไคเยนบูจะตายแล้วครับโดยทีเดียวก็ตายแล้วนะฮะแต่ลินก็จะตายเหมือนกันเอาไคเยนบูลงเอาแล้วโดดตามไปเฉยเลยครับงงเลยฮะ โอเคครับหยุดก่อนนะครับตอนนี้เป็นทางทีม ขอของหน่อยครับนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ครับ ออกทีพีกลับขึ้นมาเลยครับ ใครที่กลับไปแล้วขึ้นมาสีแดงเลยฮะ
ได้ฮะ
พี่โน้ตให้ทำอะไรนะคะ
จดชื่อคนชนะเมื่อกี้ครับนี่เพิ่งมาเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะที่อ้ำทีมไหนชนะนะคะ เดี๋ยวไปดู
มึงห้ามตัดตรงนี้ออกนะออก
<laughs>
คนทั้ง YouTube เขาจะได้ดูศักยภาพของสตาฟเซิร์ฟเรานะ
ดีดี
<laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับเมื่อกี้ทีมอ่า ทีมอะไรวะซีเรียสครับชนะครับผม เอาครับผม ถ้าครั้งนี้นะครับทีมขอของหน่อยครับนะฮะชนะนะครับก็จะได้ที่หนึ่งไปเลยครับถ้าแพ้ก็ต้องแข่งอีกรอบหนึ่งนะครับ เตรียมตัวนะครับคำว่าเริ่มนะครับ สามสองหนึ่งเริ่มครับ เอาละครับโอ้โหบูบูลงไปก่อนเลยครับโอ้โหเร็วมากก๊อฟครับ
อืม
ก๊อฟก็โดนครับมีแหลกเล็กน้อยนะครับเมื่อกี้ ไงครับตอนนี้ ม่อนม่อนยืนยิ้มอยู่ข้างหลังนะฮะลิ้นโอ้โหทีมนั้นไม่ตายเลยครับทีมของของเลยครับนี่ไม่ตายเลยฮะ อ้าวล่วงไปครับอ่ะแต่ลิ้นก็ล่วงไปเหมือนกันฮะเหลือม่อนคนเดียวครับตอนนี้อ้าวเอ็กคาลิเบอร์เอ็กคาลิเบอร์จะตายแล้วนะฮะถ้าโดนอีกทีนี้ตายแน่นอนนะครับ แต่ว่ายังมีน้องปิงที่เลือดเต็มอยู่แล้วม่อนโดนเข้าไปเต็มๆครับตอนนี้ ชึบโอ้เอ้ากระโดดลงไปเองครับเป็นทีมขอของหน่อยครับครับได้ที่หนึ่งครับ
อุ้ย
ที่สองเป็นทีมโอโนชยามะครับและที่สามครับเป็นทีมซีเรียสนี่ใช่อาหารเช้าหรือเปล่าครับผมโอเคครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ใน Live Discord ด้วยนะที่มาเล่นด้วยกันนะฮะใครอยากเล่นด้วยกันก็เข้า Discord ที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลองมาอ่านรายละเอียดดูเล่นฟรีนะเซิร์ฟนี้ขอแค่เป็น ไอ ดี แท้นะครับ อ่าแล้วก็ กิจกรรมอาทิตย์หน้าวันจันทร์หนึ่งทุ่มนะครับ ก็คือ
หืม
กิจกรรม เกาะนี้มีเสียวครับ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ
บายครับ